ค่ะ JK โนแนะนำบ้านสวนให้ชมนะคะ ซึ่งแปลงนี้นะคะอยู่แบบสไตล์บ้านสวนค่ะทุกท่าน บนพื้นที่ขนาด หนึ่ง ไร่นะคะ บนพื้นที่ก็จะมีต้นผลไม้หลากหลายชนิดเลยทีเดียวนะคะ มากมายค่ะอยู่เต็มพื้นที่นะคะ มีบ้านด้วยค่ะสำหรับพักอยู่อาศัยนะคะ ในราคา หนึ่งล้านสามแสนห้าหมื่น บาท ราคานี้ฟรีค่าโอนค่ะ ตัวบ้านมีห้องน้ำในตัว มีห้องนอน ห้องครัว ห้องโถงไม่ได้กั้นนะคะ มีแอร์หนึ่งเครื่อง มีปั๊มน้ำ มีน้ำใช้ตลอดทั้งปีค่ะ น้ำดีดินดีนะคะ ปลูกทุเรียนไว้แล้ว สามสิบ ต้นค่ะ มีไผ่ตรง ไผ่ซางหม่น ห้า กอ มะม่วง หลากหลายสายพันธุ์นะคะ มะละกอ ละมุด ลำไย ฝรั่ง มังคุด มะพร้าว ส้มโอ ทับทิม กล้วยไข่ กล้วยหอม กล้วยหักมุก กระท่อม โกโก้ พุทรา และอื่นๆอีกมากมายนะคะ แปลงนี้เลยนะคะทุกท่านมีสระน้ำด้วยค่ะ สนใจติดต่อสอบถามเพิ่มเติมและนัดชมนะคะ ติดต่อโดยตรงได้เลยค่ะ ตามเบอร์โทรศัพท์ใต้คลิปนี้เลยนะ ท่านสามารถติดต่อเจรจานัดหมายกับผู้ขายโดยตรงค่ะ เพื่อเข้าไปรับชมพื้นที่นะคะ ที่ดินตรงนี้นะคะ เป็นที่ดินโฉนดครุฑแดงค่ะ สถานะพร้อมโอนได้เลย พร้อมเข้าอยู่อาศัยกันได้เลยนะคะ อยู่ที่ตำบลทะเลบก อำเภอดอนเจดีย์ จังหวัดสุพรรณบุรีค่ะ สำหรับวันนี้แอดมินใส่รายละเอียดพร้อมเบอร์ติดต่อผู้ขายไว้ให้ท่านที่สนใจใต้คลิปนี้นะคะ หวังว่าจะมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยค่ะ ส่วนแอดมินเองขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ